สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าบริษัทภาพถ่ายดาวเทียมจาก Planet Lab นะครับซึ่งเป็นบริษัทถ่ายภาพทางดาวเทียมระดับโลกได้มีการเผยแพร่ภาพถ่ายนะครับให้เห็นเรือสองลำจอดอยู่ที่ท่าเทียบเรือแห่งใหม่ที่จีนพัฒนาขึ้นตรงข้ามกับเรือคอร์เวตสองลำที่จอดอยู่ตรงนั้นในปี 2567 นะครับซึ่งดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดขึ้นที่ฐานทัพเรือเรียมทางตะวันตกเฉียงใต้ของกัมพูชาครับสิ่งที่มีการเผยแพร่ภาพถ่ายดังกล่าวนั้นอาจจะเป็นการบ่งชี้ว่าจะมีการถ่ายโอนเรือรบอย่างน้อย2ลำให้กับกัมพูชาในเร็วๆนี้ รายละเอียดของเรือทั้งสองลำนั้นไม่ชัดเจนในภาพถ่ายนะครับแต่มีเรือที่มีความยาว 90 เมตรขนาดและรูปร่างใกล้เคียงกับเรือคอร์เวตติดขีปนาวุธไทป์ 056 นะครับผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่าจีนคาดว่าจะมีการส่งมอบสิ่งอำนวยความสะดวกใหม่ขึ้นที่ฐานทัพเรือแห่งนี้พร้อมด้วยท่าเรือและเรือรบอีก2ลำนักวิเคราะห์ก็บอกว่าเป็นไปได้ที่ทั้งสองประเทศได้บรรลุข้อตกลงให้กับกองทัพเรือจีนมีสิทธิ์เข้าถึงฐานทัพเรือแห่งใหม่ในพื้นที่ดังกล่าวทั้งนี้กองทัพกัมพูชาได้ยืนยันในเวลาต่อมาว่าจีนจะโอนย้ายเรือ2ลำและฝึกอบรมลูกเรือกัมพูชาเกี่ยวกับการใช้งานเรือ2ลำนี้ด้วย กองทัพเรือจีนมีเรือคอร์เวต 49 ลำโดย 20 ลำนั้นอยู่ในกองเรือทะเลใต้ที่รับผิดชอบพื้นที่ทะเลจีนใต้นั่นเองเรือคอร์เวต2ลำในรุ่นเดียวกันเดินทางมาถึงฐานทัพเรือเรียมเป็นครั้งแรกในเดือนธันวาคมปี 2566 เรือเหล่านี้ถูกแทนที่ด้วยเรือ 630 เอบาและเรือ 631 ไพเมนซึ่งใช้สำหรับการฝึกบนเรือสำหรับบุคลากรของกองทัพเรือกัมพูชาในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชาได้เดินทางเยือนฐานทัพเรือเรียมโดยมีทางด้านพลเอกเตียเซยฮารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาและพลเอกเตียบันพ่อของเขาที่เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและปัจจุบันดำรงตำแหน่งองคมนตรีเดินทางมาร่วมด้วย ในขณะที่ทางด้านพลเอกเตียเซยฮาระบุบน Facebook นะครับว่าจุดประสงค์ของการเยือนฐานทัพเรือเรียมคือเพื่อตรวจสอบความคืบหน้าในการปรับปรุงฐานทัพเรือดังกล่าวจีนและกัมพูชาเริ่มพัฒนาฐานทัพด้วยเงินทุนจากจีนในเดือนมิถุนายนปี 2564 ท่ามกลางความกังวลของสหรัฐและประเทศเพื่อนบ้านของกัมพูชาที่กล่าวหาว่าพวกเขากำลังร่วมมือกับจีนในการที่จะเพิ่มกำลังทหารในน่านน้ำข้อพิพาทโดยเฉพาะพื้นที่ทะเลจีนใต้ เจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านกลาโหมของสหรัฐบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่ามีข้อกังวลเกี่ยวกับแบบอย่างของจีนในการจัดตั้งฐานทัพในต่างประเทศโดยเฉพาะในพื้นที่ฐานทัพเรือเรียมกัมพูชาปฏิเสธหลายครั้งนะครับเกี่ยวกับข้อกังวลที่ว่าจีนได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าถึงฐานทัพดังกล่าวโดยระบุบอกว่าสิ่งดังกล่าวนั้นเป็นสิ่งต้องห้ามในรัฐธรรมนูญของกัมพูชาอย่างไรก็ตามฐานทัพแห่งนี้ถูกปิดกั้นไม่ให้เรือต่างชาติเข้าไปยกเว้นเรือจากจีนเท่านั้น กัมพูชาและสหรัฐนั้น ฉลองครบวาระ 75 ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตในปี 2568 นะครับ คณะผู้แทนรัฐสภาสหรัฐที่นำโดยจิมมี่ พาเนตตาอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของกองทัพเรือ ก็เดินทางเยือนกรุงพนมเปญในสัปดาห์นี้ เพื่อส่งเสริมความร่วมมือทวิภาคี แต่ไม่ชัดเจนว่าเรื่องฐานทัพเรือเรียมจะอยู่ในวาระของการพูดคุยด้วยหรือไม่ นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews